สหรัฐอเมริกานั้นณขณะนี้ครับก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์และกำลังส่งเรือบรรทุกเครื่องบินประมาณ2ลำนะครับก็กำลังเดินทางมุ่งตรงมาอยู่พื้นที่ในเขตของตะวันออกกลาง จากการประกาศล่าสุดนะครับก็จะมีเรือ USS Dwight Eisenhower ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงใกล้กับประเทศกรีซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เรือ USS Theodore Roosevelt ปัจจุบันก็อยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ก็กำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของตะวันออกกลาง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันคราวนี้ก็จะเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันปะทุขึ้นมาล่าสุดนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่อิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ขณะนี้ครับก็มีการยกระดับดีกรีความร้อนแรงขึ้นมาแล้วครับ บริเวณชายแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือว่า มันมีการอพยพประชาชนในฝั่งของเลบานอนต้องมีการอพยพประชาชนกว่า 90,000 ในขณะที่ในฝั่งของอิสราเอลก็ต้องมีการอพยพประชาชนเช่นเดียวกัน ในขณะที่ต่างประเทศนะครับได้มีการออกโรงเตือนพลเมืองว่า งดการเดินทางไปยังประเทศเลบานอนและยังรวมถึงว่า ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเลบานอนนั้นต้องเดินทางกลับประเทศหรือจะต้องหาที่พักพิงที่มันมีความปลอดภัย เพราะเขาหวั่นเกรงว่าสงครามอย่างเต็มรูปแบบนั้นมันจะปะทุขึ้นมา ระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แต่ว่าสงครามในครั้งนี้นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็มีการประเมินเรื่องของสถานการณ์ แล้วก็มีการออกโรงเตือนอิสราเอลว่า หากว่าสงครามครั้งนี้นะครับมันปะทุขึ้นมาจริงๆมันจะกลายเป็นสงครามใหญ่ ในระดับที่เรียกว่าภูมิภาคและมันจะลุกลามบานปลาย อเมริกานั้นก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไม่ช่วยเหลืออิสราเอลนะ แต่ก็ยังให้ข้อคิด กับอิสราเอลว่าควรหาทางออกก็คือการใช้วิถีทางทางด้านของการทูต เสียดีกว่า แล้วเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชม มันจะกลายเป็นสงครามที่ลุกลาม ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับข่าวกรองมาว่า มันจะไม่มีเฉพาะกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์เท่านั้นครับแต่มันยังมีพวกศัตรูตัวฉกาจ อย่างกลุ่มนักรบที่อาศัยอยู่ในอิรัก กลุ่มนักรบที่อาศัยอยู่ในซีเรีย หรือแม้แต่ซีเรียด้วยกลุ่มเหล่านี้นะครับก็เรียกว่ามีความแค้นกลัดมันอิสราเอลมานาน กลุ่มนี้ก็แสดงความประสงค์อยากจะร่วมสงคราม หากว่าสงครามดังกล่าวนั้นมันปะทุขึ้นมาเป็นสงครามอย่างเต็มรูปแบบ หรือดีไม่ดีนะครับมันจะมีการไปลากเอาอิหร่านเนี่ยเข้ามาร่วมแจมด้วยงานนี้ก็จะไปกันใหญ่ อเมริกาจึงต้องออกมาห้ามทัพ แล้วก็ดูแล้วว่าอเมริกาณขณะนี้ครับน่าจะกลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ต้องการจะมาหย่าศึกครั้งนี้ครับไม่ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นตีกัน เพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็ยังคงอ้างถึงกลุ่มประชาชนทั้งสองฝั่งเลยฮะทั้งฝั่งเลบานอนและก็ฝั่งอิสราเอลเนี่ย เป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็ไม่อยากให้มันมีผลกระทบโดยตรงต่อสงครามครั้งนี้ แล้วเขาก็มองว่าหากว่ามันเกิดสงครามจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะเสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย เพราะว่าพรมแดนมันติดกัน การรบกันเนี่ยนะครับแน่นอนนะอารมณ์มันคงต่างกว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยถือว่าเล็กมากครับแต่ว่าในขณะที่ฮิซบัลเลาะห์มันไม่ใช่อย่างนั้นฮะฮิซบัลเลาะห์เนี่ยมีกำลังพลที่มากกว่า หลักแสน มีอาวุธที่มากกว่า ก็เรียกได้ว่าก็สุมกันมานานหลายเดือน แล้วข่าวตรงนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นกับกรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นณขณะนี้ครับ ก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์และกำลังส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ประมาณ2ลำนะครับก็กำลังเดินทางมุ่งตรงมาอยู่พื้นที่ในเขตของตะวันออกกลาง จากการประกาศล่าสุดนะครับก็จะมีเรือ USS Dwight Eisenhower ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงใกล้กับประเทศกรีซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เรือ USS Theodore Roosevelt ปัจจุบันก็อยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ก็กำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของตะวันออกกลาง แต่ว่าการมาสำหรับเรือบรรทุกบินของอเมริกาในครั้งนี้ก็ยังไม่ได้บ่งบอกถึงว่า จะมาช่วย อิสราเอลรบหรือจะมาป้องกันอิสราเอลแต่ก็มาเพื่อการปฏิบัติหน้าที่ตามวงรอบปกติในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการลั่นวาทกรรมกันอย่างหนักแน่นนะฮะทั้งในฝั่งฮิซบัลเลาะห์ก็โดยผู้นำก็คือนาย นัสรุลเลาะห์ได้มีการออกมากล่าวว่ามันใกล้แล้วครับ สงครามใหญ่มันใกล้จะอุบัติขึ้นมาแล้ว เขาก็ต้องการส่งข้อความตรงนี้ไปเตือนอิสราเอลแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งอิสราเอลก็คือนายเบนนิแกรนต์ ผู้นำพรรคการเมืองแห่งชาติอิสราเอลก็เคยเป็นอดีตเสนาธิการใหญ่ ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่ากองกำลัง IDF ครับ ได้มีการออกโรงเตือนนะครับในช่วง1วันที่ผ่านมา เขาบอกว่ากองทัพอิสราเอลนั้นสามารถที่จะเอาชนะฮิซบัลเลาะห์ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน เพื่อเป็นการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่กลุ่มฮิซบัลเลาะห์นั้นได้เคยรายงานว่า พวกเขาจะไปเล่นงานโครงข่ายกระแสไฟฟ้าของอิสราเอลจนทำให้นำมาสู่ความมืดบอดทั้งประเทศ ในขณะเดียวกันอิสราเอลก็บอกว่าเขาก็สามารถไปโจมตี พื้นที่ของฮิซบอลเลาะห์ให้อยู่ในความมืดมิดสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ตรงนี้มันก็เริ่มต้นมาจากในกรณีที่อิสราเอลนะครับมีการส่งเครื่องบิน ขับไล่ไปครับแล้วก็ไปเล่นงานผู้บัญชาการภาคสนามอาวุโสคนหนึ่งของฮิซบอลเลาะห์ จนทำให้เขาต้องดับไป ปฏิการดังกล่าวนั้นมันก็เกิดจากกรณีที่ กลุ่มติดอาวุธในเลบานอนเนี่ยนะครับได้ทำการยิงจรวดใส่อิสราเอลครั้งใหญ่นะครับถือว่าใหญ่ที่สุดและนับตั้งแต่ที่ทั้งสองฝ่ายนี้ก็มีการปะทะกันอย่างปะปาย เหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ฮิซบอลเลาะห์ได้มีการซันโวจรวดไปมากกว่า 170 ลูกครับถือว่ามากที่สุดแล้ว จากการโจมตีถึง 3 ระลอกครับแต่ว่าจรวด ก็ถูกสกัดกั้นโดยกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล แต่ว่าในขณะที่อีกหลายลูกครับมันก็พุ่งตรงไปโจมตีเมืองและสถานที่ทางทหารของอิสราเอล ก็ทำให้เกิดเรื่องของไฟไหม้ครับ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลก็คือนายยูอาฟกันลันครับก็อยู่ระหว่างการเยือนกรุงวอชิงตันดีซีก็มีการก็มาหารือในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนรวมถึงเหตุการณ์ระยะต่อไปที่มันเกิดขึ้นในฉนวนกาซาครับ อิสราเอลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเตรียมพร้อมนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเตรียมพร้อมที่จะ บุก เลบานอนแล้วก็พื้นที่อื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ครับทางด้านพลอากาศเอกชาลคิวบาว ประธานเสนาธิการร่วมทางฐานของสหรัฐนะครับก็กำลังยืนยันคำเดิมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็อยากให้ความสำคัญในเชิงของการทูต ต้องการที่จะมาบรรลุแนวทางตรงนี้มากกว่าครับในการแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวเพราะว่าอเมริกาเองนั้นก็ไม่ต้องการสนับสนุนสงครามครั้งนี้ เพราะอเมริกาเองนั้นก็มีความหวั่นวิตกกังวลอย่างมากครับโดยเฉพาะในกรณีที่จรวดเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้น ทางตอนเหนือในฝั่งของอิสราเอล ก็เป็นการยิงมาจากพื้นที่เลบานอน มันก็จะกลายเป็นความตึงเครียดที่มันเพิ่มมากขึ้นครับ การโจมตีด้วยจรวดที่มาจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นมันจะมาสร้างความทุกข์ให้แก่พลเมืองชาวอิสราเอลมากกว่า 60,000 คน แล้วก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าพลเมืองเหล่านี้นะครับไม่ต้องการให้ ลากไปสู่วงสงครามอย่างแน่นอน ทีนี้หากว่ามันเกิดสงครามกันอีกครั้งเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการเตือนไปในฝั่งของอิสราเอลว่ามันจะกลายเป็นสงครามในระดับภูมิภาค และมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงอย่างร้ายแรงในภูมิภาคตะวันออกกลาง เพราะฉะนั้นการทูตเนี่ยจึงเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วครับไม่ให้สถานการณ์ดังกล่าวมันบานปลายขึ้นไป ดังนั้นจึงควรแสวงหาข้อตกลงในเชิงการทูตอย่างเร่งด่วน และก็ให้ชายแดนนั้นมันกลับคืนสู่สถานการณ์เงียบปกติ ก็จะช่วยให้พลเมืองจากทั้งสองฝั่งนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย สหรัฐอเมริกาก็ต้องการเน้นย้ำว่าหากมันเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเขาไม่ได้โดดเดี่ยวนะ มันยังมีกลุ่มอื่นๆนะครับคอยสนับสนุนอีกอย่างอิหร่านเป็นต้นให้ความช่วยเหลือทั้งด้านกำลังพลหรือทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ นอกจากนี้ก็ยังมีประเทศซีเรียอีกด้วยครับเพราะว่าซีเรียเองเนี่ยก็มีความกัดมันต่ออิสราเอลมานานแล้ว ผู้นำของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ยังได้มีการประกาศวงสงครามนะครับว่ามันจะไม่จบเพียงแค่อิสราเอลเท่านั้นแต่มันจะลุกลามไปถึงเกาะไซปรัสนู่นนะฮะ ที่มีฐานทัพอังกฤษ หรืออิสราเอลเนี่ยจะมีการเข้าไปใช้ฐานทัพตรงนี้ก็จะทำให้ไซปรัสเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นสมรภูมิอีกหนึ่งสมรภูมิเช่นเดียวกัน